เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story หยามน้ำใจเมื่อเห็นว่าแผนการต่างๆไม่ได้ผลพวกกุไรชมักกะก็ยังไม่ลดละความพยายาม พวกเขาจึงกลับมาหาอบูตอลิบอีกครั้ง พร้อมกับนำชายหนุ่มคนหนึ่งมาด้วยเขาคืออุมารอห์อิบนุอัลวะลีดบิลอัลมุฆีเราะห์พวกเขากล่าวว่าโอท่านอบูตอลิบแท้จริงอุมารอห์เป็นชายหนุ่มที่สง่างามแข็งแรงเฉลียวฉลาดขอให้ท่านมอบมุฮัมมัดให้แก่เราแล้วท่านเอาอุมารอห์ไปเลี้ยงเป็นหลานแทนเพราะมุฮัมมัดได้ประณามศาสนาของเราใส่ร้ายป้ายสีรูปเคารพของเรา และล้มล้างประเพณีของเราอบูตอลิบโกรธเคืองพวกเขามากท่านจึงกล่าวว่าด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์แน่นอนพวกเจ้าได้มอบเรื่องที่เลวร้ายให้แก่ฉันเจ้าจะให้ลูกของเจ้าแก่ฉันเพื่อให้ฉันเลี้ยงดูเขาแล้วให้ฉันมอบมุฮัมมัดแก่เจ้าเพื่อให้พวกเจ้าไปฆ่าเขากันนั้นหรือด้วยนามแห่งอัลลอฮ์เรื่องเช่นนี้ ไม่มีวันเป็นไปได้อย่างแน่นอนเหตุการณ์นี้ สร้างความแค้นเคืองให้กับพวกกุไรชมักกะฮ์เป็นอย่างมาก จนในที่สุดก็เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้น